ยายธรเห็นคอมเมนต์หลายหลาย ตอบครั้งเดียวแล้วก็ครั้งสุดท้ายเด้อ ผู้ใดก็ได้ที่แบบว่าอยากได้หัวดอกดินไปปลูก อยากได้ไปปลูก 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 บอกเลยเลยค่ะว่าดอกดินบ่สามารถปลูกได้ มันบ่ได้มีหัวคือดอกกระเจียวเด้อพี่น้องเด้อ มันจะเป็นไม้กาฝาก เคยปลูกแล้วหลายเทื่อแล้ว แล้วนี่มันปลูก มันเกิดอยู่ในป่าและอยู่ในฮ่มเท่านั้นเด้ เจ้าสิไปปลูกจั่งใดให้อยู่ในฮ่มได้ตลอดเวลา ก็ยังว่ามันปลูกบ่ได้ หลายคนว่ายายธรเอามาขายนี่ปลูกเองบ่คะพะนะ ปลูกบ่ได้ ปลูกบ่ได้ เจ้าอย่าสิคิด เพราะว่าข่อยทดลองปลูกหลายเทื่อแล้ว 3-4 ปีแล้ว ไม่สามารถปลูกได้ เพราะว่ามันเป็นพืชกาบฝากเด้อ มันเป็นพืชกาบฝาก อาศัยฮากไม้อยู่ในป่าแล้วเขาก็เกิดขึ้นมา แล้วเขาก็ย้ายถิ่นทับฐานของเขาเกิดไปเรื่อยๆ เปิดไปเรื่อยๆ ผู้ใดว่าปลูกได้ปลูกเกิดน่ะ ดีใจนำอยู่ดอก ปลูกโลด คันผู้ปลูกเกิดน่ะ ยายธรสิมาตอบ บ่ต้องถามอีกเด้อ อยากได้หัวมันไปปลูก มันปลูกบ่เกิดค่ะ